ที่สุดของความคุ้มค่าในราคาที่คุณจับต้องได้ พบกันอีกแล้วครับกับเอก Trusty ครับ วันนี้ผมมากับ Compact SUV เจ็ด ที่นั่งที่ราคาสุดคุ้ม มาที่คันแรกเลยครับ กับเจ้า Suzuki Ertiga รถ เจ็ด ที่นั่งที่ราคาคุ้มค่าผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น เงินเดือน หมื่น บาทสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้ว ถัดมาคันที่ สอง ครับกับเจ้า Honda Mobilio อาร์ เอส ครับผมขึ้นชื่อว่า อาร์ เอส ก็คือรุ่นท็อปสุดของเขาครับดีไซน์ในส่วนของกันชนหน้าและกันชนหลังออกแบบมาดูสปอร์ตมากกว่าตัวปกติ นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้น มาที่คันที่ สาม ครับกับ Toyota Sienta รุ่นนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า จี ครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ ประตูฝั่งซ้ายเป็นสไลด์ไฟฟ้า ส่วนประตูฝั่งขวาเป็นสไลด์แบบดูดกลับนะครับ ประหยัดน้ำมันนั่งได้ เจ็ด ที่นั่ง ตอบโจทย์ทั้งการขนคนและขนของผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้น มาที่คันสุดท้ายครับ พระเอกของเราครับกับเจ้า Mitsubishi Xpander Cross ครับ คันนี้ขึ้นชื่อว่า Cross ก็คือเป็นรุ่นท็อปสุดของเขานะครับ และเป็นรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม ดังนั้นคุณซื้อไป warranty ศูนย์ยังเหลือผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้น และรถทุกคันที่รีวิวในวันนี้นะครับ แคปหน้าจอให้คันคำว่าเต็มถังครับ รับน้ำมันเต็มถังทันทีในวันรับรถโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ที่ Trusty Auto Trade ที่เดียวเท่านั้นครับ ผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอครับ